จ๊ะเอ กลับมาแล้วยังแล้วกลับบ้านไหม
เดี๋ยวให้หันมาฝั่งนี้เนี่ย
กลับมาเลยกลับมาแล้ว
เดี๋ยวกวาดกวาด
กลับมาแล้วยัง
มา
กลับมายัง ไม่กลับ
เอาหันมาเร็วนี่นี่นี่น้องนี่เร็วน้อง
อัน <laughs> จ๊ะเอ จ่ายดังเจ๊ก
หันมาเร็วหันมาเร็ว
อ่านมาแล้วแก๊กแล้วเอ็ม
ยิ้มด้ว ย
กลับมาเร็ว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 กลับบ้านแล้วยังเอ
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
แก๊กแล้วหนึ่งที สองที เอาเดินกลับบ้านแล้วเลยเดินกลับบ้าน กลับไหม ไม่กลัว จุ้ย
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มยางเยเอกหนึ่งสอง
จ้า
สามตึ๊ด
จ้า
เร็ว
สวยแล้วสวยแล้ว
ได้หนึ่งที ใครมาเอ่ย ไปดูดิแล้ว ไปดูที่ใครมา ไปดูที่ใครมา สวัสดีค่ะอิ้ว สวัสดีเลยสวยๆสวัสดีให้สวยๆหน่อย สวัสดียัง สวัสดีค่ะ เอ๊ะ